สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องลักษณะสินค้าเกษตรและตลาดสินค้าเกษตรนะคะ สำหรับตอนที่1นะคะก็จะเป็นเรื่องของลักษณะและประเภทตลาดสินค้าเกษตรค่ะ เราก็จะมาพูดถึงความหมายของสินค้าเกษตรก่อนนะคะ สินค้าเกษตรก็หมายถึงผลิตผลทางเกษตรกรรม ได้แก่ผลิตผลพืช ปศุสัตว์ ประมงหรือว่าสัตว์น้ำ แล้วก็ป่าไม้นะคะ ซึ่งเป็นสินค้าเกษตรขั้นปฐม แล้วก็สินค้าเกษตรแปรรูป ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากสินค้าเกษตรขั้นปฐม เป็นผลิตภัณฑ์อาหาร แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อาหารนะคะ ดังนั้นสินค้าเกษตรก็จะครอบคลุมผลิตผล2ประเภท ได้แก่สินค้าเกษตรขั้นปฐม แล้วก็สินค้าเกษตรแปรรูปค่ะ สำหรับลักษณะเฉพาะของสินค้าเกษตรขั้นปฐมนะคะ มีลักษณะเฉพาะอยู่หลายประการนะคะ ประการแรกก็คือมีลักษณะเป็นวัตถุดิบ ก็คือสินค้าเกษตรขั้นปฐมเนี่ยเมื่อเก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยนะคะ บางส่วนเนี่ยก็สามารถจะบริโภคโดยตรงได้เลย เช่น ผักสด ผลไม้สดนะคะ แต่สินค้าเกษตรขั้นปฐมจำนวนมากเนี่ยก็ต้องนำไปแปรรูปเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น สับปะรดก็แปรรูปเป็นน้ำสับปะรด สับปะรดกระป๋อง หรือว่าน้ำนมดิบเนี่ยนะคะ ก็จะแปรรูปเป็นนมพร้อมดื่มรสชาติต่างๆนะคะ ลักษณะเฉพาะข้อที่2ก็คือมีลักษณะที่เน่าเสียง่ายนะคะ สินค้าเกษตรเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตผลที่มาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีลักษณะที่เน่าเสียง่ายนะคะ เช่นผักสดเนี่ยถ้าเก็บในอุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิปกติเนี่ยเก็บไว้ได้ประมาณ 2-3 วันก็จะเน่าเสียแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเก็บรักษาที่ดี เพื่อที่จะสามารถยืดอายุการบริโภคแล้วก็การนำไปใช้ประโยชน์ ลักษณะที่3ก็คือมีลักษณะกินเนื้อที่นะคะ สินค้าเกษตรหลายชนิดเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ที่เรียกว่า bulky เช่น แตงโม ขนุน นะคะ สับปะรด สินค้าเกษตรพวกนี้นะคะ เวลาที่จะขนส่ง ถ้ากินเนื้อที่เนี่ย การขนส่งก็จะต้องกินเนื้อที่เยอะนะ เพราะฉะนั้นเพื่อให้ ประหยัดค่าขนส่งเนี่ย สินค้าเกษตรหลายชนิดก็ต้องมีการแปรรูปขั้นต้นก่อนที่ฟาร์มหรือว่าไร่นานะคะ เช่นสับปะรดเนี่ยก็อาจจะต้องตัดจุกก่อนนะ แล้วก็ขึ้นไปเรียงอยู่บนรถบรรทุก ทำให้ประหยัดเนื้อที่ในการขนส่ง ประการต่อมาก็คือผลผลิตสินค้าเกษตร ส่วนใหญ่ออกสู่ตลาดตามฤดูกาลนะคะ ก็เนื่องมาจากสภาพทางธรรมชาติที่สินค้าเกษตรเนี่ยจะออกสู่ตลาดพร้อมๆกันนะคะ เช่น ข้าวเนี่ยถ้าเป็นข้าวนาปีก็จะเก็บเกี่ยวประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยนะคะผลไม้ก็จะออกสู่ตลาดในช่วงหน้าร้อนเนี่ยมากนะคะในเมื่อสินค้าเกษตรออกสู่ตลาดตามฤดูกาลเนี่ยก็จะมีผลต่อราคาสินค้าเกษตรก็คือในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดเยอะๆเนี่ยราคาก็มักจะตกต่ำนะคะ นอกจากสินค้าเกษตรบางชนิดเนี่ยที่ผู้ผลิตเนี่ยสามารถทำให้มีผลผลิตออกนอกฤดูได้ก็จะทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้น นะคะประการต่อมาก็คือปริมาณผลผลิตสินค้าเกษตรในแต่ละปีเนี่ยไม่แน่นอนเพราะว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นผลที่ได้จากธรรมชาติเป็นหลักนะคะถ้าปีไหนเนี่ย สภาพทางธรรมชาติไม่เอื้ออำนวยเช่น ฝนตกเยอะมีน้ำท่วมนะคะหรือว่าฝนแล้งเนี่ยก็ทำให้ผลผลิตได้รับความเสียหายปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ตลาดก็จะลดน้อยลงนะคะต่อมาก็คือคุณภาพสินค้าเกษตรมีความไม่แน่นอนนะคะก็จากปัจจัยหลายๆอย่างเช่นพันธุ์ที่ใช้ในการผลิตนะคะถ้าเปลี่ยนแปลงพันธุ์ไปคุณภาพก็จะมีความแตกต่างกันนะคะหรือว่าสภาพทางธรรมชาติก็เป็นเหตุผลที่สำคัญนะคะ ถ้าฝนตกน้ำท่วมนะคะหรือว่าฝนแล้งเนี่ยก็มีผลต่อคุณภาพของสินค้าเกษตรที่ออกสู่ตลาดด้วยนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของประเภทของตลาดสินค้าเกษตรนะคะในที่นี้ก็จะจำแนกออกเป็น สองประเภทหลักๆนะคะก็คือการจำแนกในทางเศรษฐศาสตร์แล้วก็การจำแนกโดยนักการตลาดนะคะสำหรับการจำแนกในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยจำแนกประเภทของตลาดตามระดับของการแข่งขันของหน่วยธุรกิจในตลาดนะคะ ซึ่งการศึกษาถึงโครงสร้างตลาดสินค้าเกษตรและบริการชนิดใดชนิดหนึ่ง ก็จะทำให้ทราบถึงประเภทของตลาด โดยมีปัจจัยที่กำหนดโครงสร้างของตลาดนะสำคัญสำคัญอยู่ 5 ประการ ก็คือจำนวนผู้ซื้อและผู้ขาย ลักษณะของสินค้าและบริการ ความยากง่ายในการเข้าหรือออกจากตลาด การได้รับข้อมูลและสารสนเทศของตลาดนะคะ แล้วก็ความสามารถในการประกอบการของหน่วยธุรกิจนะคะ จากปัจจัยโครงสร้างตลาด ทั้ง 5 ประการเนี่ยก็จะทำให้จำแนกตลาดสินค้าเนี่ยออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือตลาดแข่งขันสมบูรณ์ และตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะสำหรับตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีผู้ซื้อและผู้ขายจำนวนมากนะคะ สินค้าก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันหรือว่าไม่แตกต่างกันในสายตาของผู้ซื้อ แล้วก็หน่วยธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะเข้าหรือออกจากตลาดได้โดยเสรีนะคะ แล้วก็ผู้ซื้อผู้ขายก็มีความรอบรู้เกี่ยวกับเรื่องสารสนเทศของตลาดเนี่ยมากนะคะ แล้วก็หน่วยธุรกิจเนี่ยก็ไม่มีอำนาจต่อรองนะคะในตลาด เพราะว่าเหตุผลจากที่ผู้ซื้อเนี่ยหรือผู้ขายเนี่ยมีจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นในตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ย ผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยก็จะ การกำหนดราคาในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ก็จะขึ้นอยู่กับอุปสงค์และอุปทานของสินค้าเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้น สินค้าเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะ เข้าใกล้เคียงอยู่ในตลาดประเภทตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดสินค้าเกษตรขั้นปฐมนะคะสำหรับตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ยก็แบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือตลาดผูกขาดตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดและตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะสำหรับตลาดผูกขาดเนี่ยก็คือตลาดที่มีผู้ขายเพียงรายเดียวนะคะ สินค้าก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจาก ผู้ผลิตอื่นๆนะคะทำให้ผู้ผลิตในตลาดผูกขาดเนี่ยสามารถที่จะกำหนดราคาขายสินค้าได้ระดับหนึ่งนะคะ ส่วนตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยก็มีผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยอยู่มากนะคะเพียงแต่ว่าสินค้าในตลาดประเภทนี้อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างในสายตาของผู้ซื้อนะคะเพราะฉะนั้นผู้ผลิตเนี่ย ก็จะมีอำนาจต่อรองในตลาดได้ระดับหนึ่ง ส่วนตลาดผู้ขายน้อยรายเนี่ยก็มีผู้ขายเนี่ยอยู่จำนวนไม่มากนะคะสินค้าอาจจะมีลักษณะที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันก็ได้นะคะในตลาดประเภทนี้ผู้ขายก็จะมีอำนาจต่อรอง ในตลาดได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ การจำแนกประเภทของตลาดลักษณะที่2นะคะก็คือจำแนกโดยนักการตลาดนะคะ จำแนกออกเป็น2ประเภทก็คือตลาดผู้บริโภค ตลาดผู้บริโภคก็หมายถึงตลาดที่ผู้ซื้อคือผู้บริโภค นะคะที่ซื้อสินค้าและบริการเพื่อการบริโภคส่วนตัวหรือว่านำไปใช้ในครัวเรือน ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปขายต่อหรือผลิตเป็นสินค้าอื่นหรือเพื่อการขายต่อนะคะเช่นผู้ซื้อที่ซื้อ อาหารนะคะซื้อปุ๋ยซื้อ สินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อนำไปใช้ในครัวเรือน ส่วนตลาดองค์การก็หมายถึงตลาดที่ผู้ซื้อคือบุคคลและองค์การที่ซื้อสินค้าและบริการเพื่อนำไปใช้ในทางธุรกิจนะหรือไปใช้ในการดำเนินงาน หรือเพื่อนำไปขายอีกต่อหนึ่งนะคะตลาดองค์การเนี่ยก็จำแนกออกเป็นตลาดผู้ผลิต ตลาดผู้ขายต่อตลาดต่างประเทศตลาดรัฐบาลแล้วก็ตลาดที่ไม่แสวงหากำไรนะคะ สำหรับตอนที่1นะคะก็จะสรุปลักษณะและประเภทของตลาดสินค้าเกษตรได้อย่างย่อๆนะคะก็คือลักษณะของสินค้าเกษตรเนี่ย สินค้าเกษตรก็หมายถึงผลิตผลที่ผลิตได้ทางเกษตรกรรมนะคะประกอบด้วยสินค้าทางพืชปศุสัตว์ประมงและก็ป่าไม้นะคะที่เป็นสินค้าเกษตรขั้นปฐมแล้วก็สินค้าเกษตรแปรรูป ส่วนประเภทของตลาดสินค้าเกษตรเนี่ยก็จำแนกออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆโดยการจำแนกทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะคะก็แบ่งออกเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะแล้วก็ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์โดยตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ยก็แบ่งออกเป็นตลาดผูกขาดตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด แล้วก็ตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะส่วนการจำแนกประเภทตลาดสินค้าเกษตรในทาง โดยนักการตลาดก็จะจำแนกเป็นตลาดผู้บริโภคและก็ตลาดองค์การค่ะ